ต่อมลูกหมากโตคืออะไร ต่อมลูกหมากโตอยู่ตรงไหน มีอาการเป็นอย่างไร หลากหลายคำถามเกี่ยวกับโรคนี้ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจง่ายๆกัน ต่อมลูกหมากโตเป็นอวัยวะของผู้ชายเท่านั้น ผู้หญิงจะไม่มีต่อมลูกหมาก จะเห็นได้ว่าต่อมลูกหมากโตเป็นต่อมเล็กๆ คล้ายๆกับผลวอลนัทอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะของผู้ชาย และจะห่อหุ้มท่อปัสสาวะอยู่โดยรอบ หน้าที่ของต่อมลูกหมากคือ มีหน้าที่ในการสร้างน้ำหล่อเลี้ยงอสุจิ โดยน้ำอสุจิที่เราหลั่งออกมาจะมีส่วนที่เป็นตัวอสุจิ และมีส่วนที่เป็นน้ำอสุจิ ซึ่งต่อมลูกหมากนี่แหละ ที่จะเป็นส่วนที่ผลิตน้ำอสุจิ หลายคนถามว่าต่อมลูกหมากกับอัณฑะคืออันเดียวกันหรือเปล่าครับคำตอบคือมันคือคนละอวัยวะกัน โดยอัณฑะจะอยู่ด้านนอกของร่างกายอยู่ในถุงอัณฑะ ส่วนต่อมลูกหมากจะอยู่ด้านใน อยู่ใต้ท่อกระเพาะปัสสาวะ เมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้น จึงทำให้ไปเบียดท่อปัสสาวะ ทำให้ท่อปัสสาวะแคบลง ทำให้เราปัสสาวะได้ยากขึ้น ติดขัดจนเกิดความรำคาญ และทรมานในการปัสสาวะ หลายคนถามว่าต่อมลูกหมากโตมันโตขึ้นได้อย่างไร โดยธรรมชาติของต่อมลูกหมาก เมื่อเราอายุมากขึ้น 40 ปี 50 ปี 60 ปี มันจะเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ โดยอิทธิพลของฮอร์โมนตัวหนึ่ง ซึ่งมันเปลี่ยนไปเรียกว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งจะทำให้ตัวต่อมลูกหมากมันโตขึ้นเรื่อยๆ หรือการโตแบบที่มันไปเบียดบังท่อปัสสาวะ ก็เลยทำให้ท่อปัสสาวะของเราแคบลงตีบลง จากรูปจะเห็นได้ว่ารูปหนึ่งที่เป็นต่อมลูกหมากปกติ ท่อปัสสาวะที่ทอดผ่านต่อมลูกหมาก จะมีขนาดที่ปกติ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น ต่อมลูกหมากมันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันจะเห็นได้ว่าท่อปัสสาวะตรงกลางที่มีอยู่ตรงต่อมลูกหมากมันหุ้มอยู่ก็จะค่อยๆแคบลง ทีนี้การแคบของท่อปัสสาวะอันนี้จึงทำให้เรามีอาการของต่อมลูกหมากโต หากถามว่ามีอะไรที่จะหยุดการเติบโตของเจ้าต่อมลูกหมากนี้ได้อีกไหม ต้องตอบว่าณปัจจุบันนี้ยังไม่มี ตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่มันก็โตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นโรคของคนอายุยืนถ้าคิดในแง่ดี มีหลายคนถามว่าเป็นอย่างเงี้ยต่อมลูกหมากโตแบบเนี้ยมันอันตรายไหม ต้องบอกว่ามันไม่ใช่โรคร้ายแรง แต่มันจะทำให้เรารู้สึกรำคาญหงุดหงิด ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต หากเป็นมากก็ต้องทรมานมากจากอาการที่เป็นอยู่ อาการของคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตที่แพทย์จะพบบ่อย มีอาการอย่างไรบ้าง ซึ่งจากรูปจะเห็นได้ว่าท่อปัสสาวะมันแคบลง ดังนั้นอาการสำคัญเลยที่คนไข้จะมาหาหมอก็คือ 1 เวลาเราไปปัสสาวะต้องใช้เวลาสักระยะกว่าที่ปัสสาวะจะออกมาได้ มันจะแรงน้อยลง ปัสสาวะไม่ค่อยพุ่งเหมือนเดิมเหมือนตอนเราตอนหนุ่มๆ แล้วก็ใช้เวลานานกว่าคนปกติด้วย หรือหลังจากที่ปัสสาวะเสร็จแล้วก็จะรู้สึกว่าเรายังปัสสาวะไม่สุด ยังมีปัสสาวะหลงเหลือค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ สักพักหนึ่งกระเพาะปัสสาวะเราก็จะเต็ม เราก็จะปวดปัสสาวะอีกรอบ อาการอย่างอื่นที่เห็นบ่อยก็คือเวลาปวดปัสสาวะเรารอนานไม่ได้กั้นปัสสาวะไม่อยู่ จะต้องรีบไปเข้าห้องน้ำเพื่อปัสสาวะทันที ไม่งั้นจะรู้สึกเหมือนว่ามันจะลาดออกมา ส่วนอาการที่ทำให้รู้สึกรำคาญเยอะที่สุดคือ ต้องตื่นมาปัสสาวะบ่อยๆกลางคืน บางคนตื่นขึ้นมา 6 ครั้ง 7 ครั้ง 10 ครั้งก็มีนะครับ ซึ่งการตื่นบ่อยๆแบบนี้ทำให้คุณภาพการนอนการใช้ชีวิตของเราเนี่ยลดลงสุขภาพร่างกายก็แย่นะ ส่งผลให้เกิดโรค ส่งผลให้การทำงานในกลางวันเนี่ยทำงานไม่ได้นะครับ หลายคนก็จะรู้สึกรำคาญและทรมานกวนใจมากที่สุดคืออาการนี้นะครับอาการอื่นๆของต่อมลูกหมากโตที่อาจจะมีได้นะครับ ในกรณีเป็นต่อมลูกหมากโตเป็นเวลานานแล้วไม่ดูแลเอาใจใส่นะครับ อย่างแรกเลยที่พบบ่อยที่สุดนะครับ คือเรื่องของการปัสสาวะอักเสบติดเชื้อ โดยปัสสาวะจะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเป็นเวลานาน ปัสสาวะไม่สุดจะทำให้มีการติดเชื้อง่าย นอกจากการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะแล้ว บางคนนะครับ อาจจะมีการติดเข้าไปอยู่ในต่อมลูกหมาก ซึ่งเรียกว่าต่อมลูกหมากอักเสบ ซึ่งต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ย ถ้ารักษาต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาค่อนข้างเป็นเวลานาน ถัดมาปัสสาวะที่เหลือค้างอยู่อาจตกตะกอนตกผลึก เกิดเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะทำให้เวลาปัสสาวะจะมีอาการเดี๋ยวปัสสาวะไหลๆหยุดๆ เนื่องจากก้อนนิ่วมันกลิ้งไปกลิ้งมา บางทีมันกลิ้งมาปิดท่อปัสสาวะเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็ปัสสาวะไม่ออกมันก็หยุดในทันที หรือบางทีเราเบ่งมากๆ มันก็จะมีเลือดปนออกมาได้นะครับ ถัดมาบางคนจะรู้สึกปวดปัสสาวะมากแต่ปัสสาวะไม่ออกเลยนะครับ อันนี้รุนแรงมาก ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อสวนท่อปัสสาวะ ในกรณีที่ปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะมันเหลือค้างขึ้นเยอะเรื่อยๆ มันจะส่งผลอะไรรู้ไหมครับ มันจะส่งผลที่ทำให้การทำงานของไตเราแย่ลงนะครับ หรือในบางรายต่อมลูกหมากที่โตมากตรงผิวของมันจะมีหลอดเลือดมาเลี้ยงเยอะ ตัวหลอดเลือดเนี้ยก็จะเปราะบาง ค่อนข้างเปราะบาง เวลาเราเบ่งปัสสาวะนะครับ จะทำให้มีเลือดปนออกมาบางรายก็จะเห็นว่ามีเลือดไหลปนเวลาที่เราปัสสาวะออกมา ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นอาการแทรกซ้อนที่จะเจอได้นะครับ หากมีอาการอย่างนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้นานครับ ให้รีบดูแลรักษาตัวเองปรึกษาคุณหมอนะครับ ดูแลตัวเองด้วยการกินยานะครับ ไปหาหมอหรือกินสมุนไพรก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีของคนทั่วไปนะครับ ดังนั้นอย่าปล่อยไว้ครับ รีบดูแลตัวเองนะครับ